เครือข่ายชาวนาไทยยื่นหนังสือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินให้ตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวและยืนยันปักหลักกระทรวงพาณิชย์จนกว่าจะได้รับเงินพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งจ่ายเงินให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินกว่า100,000 ล้านบาท นิสิตจุฬาร้องซื้อตั๋วเครื่องบินผ่านเอเจนซี่ของบริษัทอโทลิเอคอนซัลติ้งจำกัดแต่สุดท้ายต้องควักเงินซื้อตั๋วกันเองรวมความเสียหายกว่า1 ล้านบาทล่าสุดสน.ปทุมวันออกหมายจับข้อหาฉ้อโกงแล้ว ร่วมช่วยเหลือลูกแฝดพิการของครอบครัวนายทหารที่ต้องไปปฏิบัติหน้าที่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
กลัวผมไม่กลัวครับ แต่ว่าผมเป็นห่วงทางบ้านมากกว่าครับ
ลูกไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
ถ้าเกิดและอีกอย่างถ้าว่าพ่อเป็นทหารถ้าก็ไป
ช่วงเปิดตาวันนี้นะคะรายการสถานีประชาชนกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเปิดพื้นที่ให้คนหูหนวกวันนี้เสนอตอนจักรยานยนต์รับจ้างราคาแพงกับพิธีกรของเราคุณธนารัตน์ราบนรงค์ชัย สถานีมีดีมาบอกวันนี้คุณเอ๋อรณิตเพชรวงศรีจะพาไปดูงานสร้างสรรค์ลายเส้นการ์ตูนของตัวเองเป็นสินค้าที่หลากหลายโดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีโรงงานเป็นของตนเองแค่อาศัยการออกแบบเท่านั้น สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันจันทร์ที่3มีนาคม2557นะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะวันนี้มีน้องๆนักศึกษานะคะเข้ามาในห้องส่งของเราเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือเดี๋ยวขอตัวแทนสักท่านหนึ่งนะคะน้องท่านนี้ก็ได้นะคะอยากให้ทางรายการสถานีประชาชนช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะพวกเราก็คืออยากจะให้ทางสถานีประชาชนค่ะช่วยติดตามความคืบหน้าคดีที่พวกหนูโดนโกงค่าตั๋วเครื่องบินที่กินเวลายาวนานมาเกือบ1 ปีแล้วอะค่ะ
เกือบ1 ปีเลย
ใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะพูดคุยกันนะคะแล้วก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะผ่านคนกลางผ่านบริษัทเอเจนซี่ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนอาจจะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมนะคะของคนทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลหรือว่าเป็นของกลุ่มคนอย่างน้องๆนิสิตเหล่านี้นะคะที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ต้องเจอกับปัญหานะคะโดนโกงค่าตั๋วเครื่องบินเป็นต้นก็สามารถร้องเรียนเข้ามาได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 027902111 นะคะแล้วก็ 7902630ถึง3ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมยังสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้เนื่องจากว่าสภาทนายความนะคะก็ร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนในการส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะทนายความท่านแรกวันนี้นะคะคุณชัยฤทธิ์โชติชมค่ะ ท่านที่2นะคะคุณยุวดีสุพัฒน์วันค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะผ่านทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4268822 ค่ะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการได้เสมอนะคะก็ครั้งละ1บาท50 สตางค์เท่านั้นนะคะนับว่าถูกที่สุดก็ว่าได้ค่ะเรื่องแรกนะท่านผู้ชมคะเราก็จะมาติดตามความคืบหน้าเรื่องของพี่น้องชาวนาค่ะเครือข่ายชาวนานะคะได้เตรียมยื่นหนังสือให้กับทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเพื่อที่จะให้ตรวจสอบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวค่ะพร้อมยืนยันนะคะว่าจะปักหลักอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์จนกว่าจะได้รับเงินนะคะซึ่งโดยมูลค่าเงินตอนนี้กว่า 100,000 ล้านบาทนะคะที่พี่น้องชาวนายังไม่ได้รับค่ะติดตามรายงานเรื่องนี้กันเลยค่ะ
นายระวีรุ่งเรืองประธานเครือข่ายชาวนาไทยระบุว่าวันนี้เครือข่ายชาวนาไทยเตรียมไปยื่นหนังสือที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเร่งติดตามตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวทั้งประเด็นการจ่ายเงินให้ชาวนาและขอให้เร่งตรวจสอบการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวซึ่งอาจมีผลต่อการจ่ายเงินให้ชาวนาล่าช้า โดยขอให้สตง.ตรวจสอบโกดังข้าวทุกแห่งทั้งปริมาณและคุณภาพเพราะเชื่อว่าหากคุณภาพข้าวไม่เป็นไปตามที่กำหนดจะทำให้การระบายข้าวเพื่อหาเงินมาจ่ายให้กับชาวนาทำได้ยากขึ้นนายระวีระบุด้วยว่าจนถึงขณะนี้รัฐบาลยังไม่สามารถหาเงินมาจ่ายให้กับชาวนาตามที่รับปากไว้ว่าจะเร่งหาเงินมาจ่ายให้ชาวนาวันละ 4,000 ล้านบาท ทำให้เครือข่ายชาวนายังต้องปักหลักชุมนุมที่กระทรวงพาณิชย์ต่อไปเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งหาเงินมาจ่ายให้กับชาวนา ขณะเดียวกันก็ต้องการให้รัฐบาลเตรียมแผนรองรับหลังสิ้นสุดโครงการรับจำนำข้าวโดยเฉพาะปัญหาราคาข้าวตกต่ำที่จะกลายเป็นวิกฤตรอบใหม่ของชาวนาส่วนกรณีที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรหรือธกส.มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือชาวนานั้นเห็นว่าเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นได้แต่ไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมดโดยชาวนาต้องการเงินทั้งหมดเพื่อนำไปจ่ายหนี้และการลงทุนรอบใหม่ซึ่งขณะนี้รัฐบาลยังค้างจ่ายเงินชาวนากว่า 100,000 ล้านบาท
ท่านผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเครือข่ายชาวนานะคะจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณธัญธรสารสิทธิ์นะคะอยู่ที่ศูนย์ราชการพร้อมแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณธัญธรคะ สวัสดีค่ะคุณธัญธรคะ ค่ะ คาดว่าคุณธัญธรจะอยู่ในบรรยากาศของการชุมนุมกันนะคะ ซึ่งพี่น้องชาวนาเองก็กำลังเตรียมตัวไปยื่นหนังสือกับทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินไปที่สายของทางประธานเครือข่ายชาวนาไทยคุณระวีรุ่งเรืองพร้อมอยู่ในสายกับเรานะคะสวัสดีค่ะคุณระวีคะ สวัสดีค่ะ คุณระวีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้นะคะที่ทางเครือข่ายชาวนาเราไปยื่นหนังสือกับผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะคะประเด็นสำคัญที่อยากขออภัยที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยนะคะประเด็นสำคัญนะคะอยากให้ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
พนักงานอัยการสูงสุดเขาจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเราเราไปยื่นเสนอ
ค่ะ คาดว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการยื่นหนังสืออยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวทางผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ในพื้นที่นะคะ ก็มีในส่วนของคุณธัญธรที่จะได้เก็บประเด็นสำคัญนะคะข้อเรียกร้องของพี่น้องชาวนาแต่อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ทางรายการของเราเองก็ติดตามความคืบหน้านะคะเอาละค่ะคุณธัญธรนะคะพร้อมนะคะคุณธัญธรคะสวัสดีค่ะ คุณธัญธรคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเอาละค่ะบรรยากาศก็เรียกได้ว่าคงจะอยู่ในระหว่างการยื่นหนังสืออยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวสักครู่ทางรายการจะประสานงานอีกครั้งหนึ่งจะอยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าพี่น้องชาวนาณขณะนี้ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการรับเงินและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะคะกลุ่มชาวนาจากทุกภาคที่มีการรวมตัวกันนะคะก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการปลูกข้าวรอบใหม่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินทุนนะคะแล้วก็ยังมีบางพื้นที่ที่ปลูกข้าวกันไปก่อนนะคะแต่ก็ห่วงผลที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของสภาพน้ำด้วยนะคะเราก็จะรายงานนะคะความคืบหน้าของพี่น้องชาวนาในหลายๆด้านไม่ใช่แค่เรื่องของการรับจำนำข้าวว่าจะได้เงินเมื่อไหร่เท่านั้นนะคะ เอาละค่ะไปที่สายผู้สื่อข่าวของเราอีกสักครั้งนะคะคุณธัญธรคะสวัสดีค่ะ คุณธัญธรคะ
ค่ะคุณอนุมาคะขณะนี้นะคะ
ค่ะ
คุณระวีรุ่งเรืองนะคะ ประธานเครือข่ายชาวนาไทยก็ได้นำชาวนาที่ได้รับผลกระทบความเดือดร้อนจากกรณีที่ ทางรัฐบาลนั้นไม่จ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้นะคะ มา ทำเรื่องฟ้องร้องรัฐบาลนะคะ อยู่ที่บริเวณหน้าอาคารอัยการสูงสุดค่ะ โดยทางอัยการสูงสุดนั้นได้จัดเจ้าหน้าที่จำนวน 30 คนนะคะ มารับเรื่องร้องเรียนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของตึกนะคะ ภายในศูนย์ราชการอาคารบีค่ะ ซึ่งในวันนี้มีชาวนาเดินทางมาเนี่ยประมาณ 500 คนนะคะ เพื่อที่จะมาทำเรื่องร้องเรียนดังกล่าวค่ะ ในเบื้องต้นนั้นทางคุณระวีก็บอกนะคะว่าร้องเรียนวันนี้ก็จะเป็นการยื่นเอกสารแล้วก็จะส่งฟ้องในล็อตแรกก่อนประมาณล็อตละ 20 คนนะคะ เพื่อให้การฟ้องร้องหรือการไต่สวนคดีนั้นทำได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ขณะที่ขอคุณปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะคะอัยการพิเศษ ฝ่ายสำนักงานอัยการสูงสุดปฏิบัติราชการที่เลขานุการอัยการนะคะ ก็บอกค่ะว่ามาชี้แจงกับชาวนาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการยื่นฟ้องในวันนี้ค่ะจะยังไม่เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าจะดำเนินการตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
จนกว่าชาวนาทั้งหมดจะมาทำเรื่องส่งฟ้องนะคะ
เสียงไม่ได้นะลูก
ค่ะเอาละค่ะ
และ
ตอน
ค่ะคุณอนุมาคะ
นี้มีพี่น้องชาวนาที่รอยื่นเรื่องนะครับมากน้อยแค่ไหนครับบริเวณด้านหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะ
คุณอนุมาคะอีกครั้งค่ะเพราะว่าเสียงที่นี่ดังมากไม่ค่อยได้ยินค่ะคุณอนุมา
ค่ะ ค่ะวันนี้มีพี่น้องชาวนามายื่นเรื่องมากขนาดไหนคะคุณสัจธรคะคุณธัญธรคะ
ประมาณ500คนนะคะ ซึ่งมาจากหลายภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เองก็เดินทางมาด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนที่สมทบกับทางเวทีแจ้งวัฒนะตั้งแต่ช่วงเช้าก็เดินทางมาร่วมด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งการฟ้องที่นี่แตกต่างจากการฟ้องที่กระทรวงพาณิชย์นะคะ ที่กระทรวงพาณิชย์เองมีการตั้งโต๊ะรับฟ้องร้องเหมือนกัน แต่ว่าที่นั่นนั้นจะเป็นการฟ้องในส่วนของทางแพ่งนะคะ แต่ที่นี่จะเป็นการฟ้องในส่วนของทางปกครองค่ะ ซึ่งทางการสำนวนในสำนวนการฟ้องนั้นจะระบุนะคะว่าเป็นการฟ้องเรียกค่าประทวนนะคะทั้งหมดเต็มจำนวนนะคะ รวมถึงดอกเบี้ยอีก7.5% ที่ทางรัฐบาลนั้นจ่ายให้ชาวนาล่าช้าค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าชาวนาส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะคะ ซึ่งคาดว่าผลนั้นกว่าจะรู้ได้ก็คงจะเป็นช่วงประมาณเดือนเมษายนพฤษภาถึงจะทราบได้ค่ะว่า ผลการตัดสินคำสั่งของศาลนั้นจะมีออกมาว่าอย่างไรค่ะคุณอนุมา
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณธัญธรขอบคุณมากค่ะที่ให้ข้อมูลสวัสดีค่ะค่ะจากคุณธัญธรนะคะท่านผู้ชมคะเราจะไปที่สายของคุณวัชรินทร์ภานุรัตน์นะคะเป็นรองโฆษกของสำนักงานอัยการสูงสุดพร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านรองโฆษกวัชรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาและผู้ชมทางบ้านและรวมทั้งพี่น้องชาวนาไทยครับ
ค่ะเมื่อวันศุกร์นะฮะที่เราคุยกันก็สรุปได้ว่าเดี๋ยวภายในวันพุธนี้จะมีการยื่นฟ้องก่อนชุดที่1จะเป็นไปตามแผนไหมคะภายในวันพุธนี้ไหมคะท่านคะ
ก็ตอนนี้เรากำลังหารือประชุมกันนะครับเราจัดอัยการ2ทีมใหญ่เลยนะครับที่มีฝีมือก็คืออัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนกับอัยการที่อยู่สำนักงานคดีปกครองซึ่งเชี่ยวชาญด้านคดีปกครองโดยตรงเนี่ยมาหารือกันแล้วก็จะฟ้องให้ทันภายในสัปดาห์นี้ครับเพราะที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยมียอดยื่นประมาณสัก300ท่านนะฮะ300คนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ300คนแล้วก็วันนี้เห็นบอกว่ามายื่นอีกเป็นหลักร้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ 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 ใช่ครับรวมความเสียหายเนี่ยที่เราตรวจขณะนี้เนี่ยประมาณ 5,000 กว่าล้านนะครับที่อยู่ในมือเราที่รับผิดชอบอยู่
ค่ะ
จากเมื่อสักครู่นี้เห็นบอกประธานเครือข่ายชาวนาไทยบอกว่าเสียหายประมาณ 100,000 ล้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ในอยู่ในอำนาจของเราเนี่ยขณะนี้ที่ความรับผิดชอบเราอยู่ประมาณ 5,000 กว่าล้านครับผม
แสดงว่าก็ต้องรอให้พี่น้องชาวนามายื่นเรื่องเพิ่มนะคะแต่อย่างไรก็ตามในชุดของที่มายื่นเรื่องเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเราสามารถยื่นฟ้องได้ก่อนโดยไม่ต้องรอรวมกับวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมคะท่านรองวัชรินทร์คะ
ครับ ใช่ครับอย่างที่กราบเรียนไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วที่เราพบกันที่เราคุยกันก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าพร้อมทางเอกสารเนี่ยทางสำนักงานอัยการสูงสุดก็จะจัดทีมงานตอนขณะนี้เราจัดทีมอัยการอยู่ประมาณ 20-30 ท่านด้วยกันนะฮะที่ลงมาทำเรื่องนี้โดยตรงแล้วก็จะยื่นได้เลยครับโดยไม่ต้องรอให้ครบตามจำนวนทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือยื่นเป็นกลุ่มเขาเรียกความเสียหายโดยผู้เสียหายเป็นกลุ่มๆใครพร้อมก็ยื่นไปอยากจะฝากนะครับหลักฐานที่เราต้องการนะครับ1 ก็คือทะเบียนบ้าน2ก็ใบประทวนในการรับจำนำข้าวอันที่3ก็คือใบเกษตรกรนะครับเนี่ยหลักฐานเอกสารที่เรากำลังคุยกันว่าเอ๊ะครบไม่ครบยังไงเนี่ยเราต้องการ3ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยครับที่ต้องการครับ
ค่ะ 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 ค่ะท่านรองวัชรินทร์คะถ้าหากว่าจำนวนพี่น้องชาวนาที่มายื่นเรื่องเพิ่มมากขึ้นเราสามารถจัดหาเจ้าหน้าที่มารองรับเพิ่มได้ไหมคะเพราะว่ารู้สึกจะทยอยมาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
ครับ ครับ ทางเรายินดีที่สุดนะครับทางท่านอัยการสูงสุดมีนโยบายเร่งด่วนแล้วก็เป็นนโยบายที่อยากจะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาไทยที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเต็มที่ไม่ต้องกังวลครับเรื่องทีมงานอัยการเราจะระดมอัยการหลายๆสำนักงานซึ่งขณะนี้ที่ลงมารับเรื่องเนี่ยฮะที่เมื่อสักครู่ที่ผู้สื่อข่าวรายงานเนี่ยเราจัดอัยการถึง3สำนักงานนะครับ1ก็คือสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย2ก็คือสำนักงานอัยการคดีปกครองและอันที่3สำนักงานน้องใหม่ของเราครับสำนักงานอัยการที่ใช้ชื่อว่าสำนักงานการสอบสวนซึ่งมีอำนาจสอบสวนตามกฎหมายเราจัดทีมอัยการ3สำนักงานมารอรับเรื่องเลยครับแล้วในอนาคต
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าชาวนามากขึ้นหรือว่าชาวนาพี่น้องชาวนาลำบากในการเดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครมาหาเราที่แจ้งวัฒนะเนี่ยลำบากโดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเรายินดีให้ไปยื่นได้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนะครับขีดเส้นใต้นะครับสำนักงานอัยการจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยครับยื่นเสร็จแล้วทีนี้ถ้าทางสำนักงานอัยการจังหวัดรายงานมาว่าขณะนี้มีพี่น้องชาวนาที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆน่ะมายื่นเป็นจำนวนสัก100
ค่ะ
คนหรือ200ซึ่งเป็นจำนวนมากเราจะจัดส่งอัยการจากสำนักงานอัยการสูงสุด3สำนักงานที่ว่าดังกล่าวไปรับเรื่องถึงที่เลยครับเป็นการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวนาอาจจะติดขัดเรื่องทุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางครับผม
อืม ค่ะ ค่ะได้ค่ะดีค่ะคำถามสุดท้ายนะคะท่านรองวัชรินทร์คะพี่น้องชาวนาที่ยื่นเรื่องไปแล้วเขาอยากจะติดตามความคืบหน้าทางสำนักอัยการสูงสุดของเราเตรียมการที่จะสื่อสารให้ชาวนารู้ว่าตอนนี้ทำงานอะไรถึงไหนเพื่อป้องกันว่าเอ๊ะเรื่องเงียบหรือเปล่าชาวบ้านชาวนาเขาจะได้ติดตามถูกใช้วิธีไหนสื่อสารกับชาวนาคะท่านคะ
ครับ ครับผมครับผม ครับ คือก็โทรมาได้เลยนะครับตามที่ให้เบอร์โทรศัพท์กับทางทีมงานของรายการเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะเอ๊ะ
เดี๋ยวคงทีมงานคงขึ้นหน้าจอได้เลยครับโทรมาถามก็ได้เลยครับครับผม
ได้ค่ะเอ๊ะเราจะ ค่ะขออนุญาตนะฮะเบอร์ขึ้นหน้าจอแล้วนะฮะ 021421444 นะคะเป็นต้นแต่ว่ากรณีนี้จะมีการขึ้นบอร์ดประชาสัมพันธ์ไหมคะว่าชุดแรกที่ยื่นฟ้องแล้ว300ท่านมีรายนามใครบ้างชุดที่2วัดยื่นวันไหนมีรายนามใครบ้างที่
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับครับ ครับ อ๋อครับ
คือที่อาจจะเป็นที่ทำงานของท่านหรือว่าจุด
อ๋อครับ
ที่ชาวนาเขาประท้วงกันจะเป็นไปได้ไหมฮะจะลำบากหรือว่าเกินความจำเป็นไหมฮะ
ได้ครับไม่ลำบากครับยินดีทำทุกอย่างเพื่อพี่น้องชาวนาไทยเลยครับก็คืออย่างที่บอกนะครับพอเรายื่นฟ้องชุดแรกเราก็จะบอกเลยว่าขณะนี้เรายื่นฟ้อง
มีชื่อใครบ้างนะคะ
ผู้เสียหายที่เป็นชาวนาชื่ออะไรบ้างนะครับ
ดีค่ะดีค่ะ
อาจจะติดประกาศไว้เลยครับคือติดตามได้ตลอดเวลาครับเพราะรู้ถึงความทุกข์ยากของพี่น้องชาวนาไทยครับว่าต้องกังวลใจในเรื่องนี้ว่าทำยังไงจะได้สตังค์คืนมาโดยเร็วนะครับ
ดีค่ะ ค่ะโอ้ดีมากเลยค่ะเพราะว่า
ครับผม ครับผม
บางครั้งโทรศัพท์ไปพี่น้องชาวนาก็อาจจะไม่ถนัดในการสนทนาเวลาจะถามจะตอบก็บอกไม่ถูกถ้าท่านบริการได้ขนาดนี้นี่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ
ไม่สะดวกใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับครับครับได้ครับครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวทางไทย PBS ของเราก็จะเป็นสื่อกลางในการติดตามความคืบหน้าจากสำนักงานอัยการสูงสุดมาให้กับพี่น้องชาวนาตลอดจนประชาชนทุกท่านที่ติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะเราจะมาพูดคุยเรื่องราวของครอบครัวทหารหาญของเราครอบครัวหนึ่งนะคะที่ต้องไปทำงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแล้วก็เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะ ลำบากกว่าครอบครัวอื่นก็ว่าได้เนื่องจากว่าลูกชายฝาแฝดนะคะของเขานะคนที่2วัย7ขวบเป็นเด็กพิการไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะคะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาในยามที่พ่อไปปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาตินะคะก็เต็มไปด้วยความเป็นห่วงแล้วก็พะวงส่วนภรรยาและลูกๆนะคะก็ต้องดูแลกันเพียงลำพังเราจะไปติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวทหารหาญรายนี้ในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ
จันนี้ค่ะ พบกับอาหารจานเด็ดลาบเผ็ด3อย่าง
ส่วน